ครับวันนี้ผมมางานเปิดตัวนะครับ Leapmotor รุ่น B10 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าราคาของรถนี้จะเป็นอย่างไรครับเอาครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Leapmotor B10 รุ่นกลางนะครับ ก็คือรุ่น Style รองมาจากรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้านะฮะ คือจริงๆนะ ถ้าปิดโลโก้เนี่ยแทบไม่รู้เลยว่ารถอะไรนะครับ เพราะหน้าตาเหมือนกันหมดอะนะรถจากประเทศจีนเนี่ยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นเส้นนะครับ ไฟหลักอ่ะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้มีตัวไฟตัดหมอกนะครับ ถึงจะเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนอยู่เหมือนกัน จะเป็นแฟลชปิดเปิดอัตโนมัติตามความร้อนของแบตเตอรี่นั่นเองครับด้านนี้มีกล้องหน้านะครับ ก็คือมีกล้อง 360 นั่นแหละนะครับ โลโก้ก็จะเป็น LP นะครับ หรือ Leapmotor นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ จะไม่มี Air Curtain ไม่มีนะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ ล้อครับ ล้อเป็นล้อ 18 นิ้ว 225 50 R18 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวตกแต่งนะครับ เขียนว่า Leapmotor ปกติมันต้องเป็นกล้องนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะมีตรง NFC นะครับ ใช้การ์ดนะครับ แล้วก็จะมีตัว กล้องรอบคันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะ มีปุ่มตรงนี้ไว้กดนะครับ ประตูก็จะง้างแบบนี้นะครับ ล้อหลังเท่ากันนะครับ แล้วดูโปรไฟล์แล้วเนี่ย การดีไซน์อ่ะก็อาจจะเปิดตำราของ Porsche นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้าย Porsche Macan นะครับ เป็นทรงยุโรปอ่ะนะเพราะว่าบริษัทเขาเป็น Stellantis นะเขาก็จะขายรถยุโรปเยอะนะครับ ด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ไฟก็ มีลักษณะคล้ายกันมากอ่ะสำหรับรถจีนอ่ะ คือถ้าไม่บอกยี่ห้อไม่รู้เลยนะครับ เปิดตรงนี้ต้องให้น้องบอกนะครับ กด เป็น e-latch นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะฮะนี่ก็จะเป็น ที่ใส่ของ โอ้โห กว้างเหมือนกันนะ กว้างกว้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็ 400 กว่าลิตรนะครับ แต่พับไปก็1,000 กว่าลิตรเลยนะครับ ถือว่ากว้างนะ เพราะว่าความสูงของท้ายเนี่ย สูง แล้วก็เสาซีอ่ะไม่ได้เอนมาก ถ้าเอนมากเนี่ย ไอ พื้นที่ภายในมันก็จะแคบนะครับ อันนี้ถือว่าเอาให้เต็มที่เลยนะครับ ตัวปิดไม่มีนะครับ ไฟฟ้าไม่มีใช้มือนะครับ เป็นแค่ e-latch นะครับ มาดูด้านหลัง ที่ปัดน้ำฝนไม่มีครับ ไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงนะครับ สำหรับรุ่นกลางนี่ก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะ นี่เบาะผ้า ก็ดู ตู้หนังไม่ได้นะครับ นี่นะครับแอร์มีให้นะครับแยกซ้ายขวา USB C USB A นะครับมีช่องเก็บของนะ แล้วก็มี อันนี้ไม่มีตัว armrest ให้นะครับไม่มี นะ ไม่มีตัว armrest นะครับมี ISOFIX ให้ หลังคาโอ้โห 1.8 ตารางเมตรแล้วก็มีม่านให้นะครับม่านไฟฟ้าให้ ถือว่าก็ครบดีแต่ข้างในกว้างจริงเนี่ยผมสูง 185 นี่นั่งอย่างสบายนะครับ เบาะก็พับ นี่ใช้กดตรงนี้นะครับ พับง่ายๆเลย นะ มีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สะดวกดีครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับ หน้านะฮะก็ตรงนี้ดีไซน์แปลกนะครับ ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะมีช่อง สอดมือได้ นะครับ แล้วก็มีตัว wireless charge นะครับ หนึ่งที่นะแต่วางมือถือได้2อัน อันนี้เป็นที่ วางแก้วนะครับเปิดปิดได้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี USB A และ C อีกด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้เปิดมาเป็นที่ใส่ของ ก็มีความลึกนะตรงนี้ นะครับมีความลึกเลยนะครับ จอก็ มาตรฐานนะครับแอร์เป็นแบบปรับมือดี นะครับ ไม่ต้องมาปรับหน้าจอให้ลำบากนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็มีตัดล่างนะครับ แล้วก็มีตัวลูกกลิ้ง นะครับไว้ให้เล่นนะครับ ตัว เกียร์นะครับเกียร์ก็น่าจะอยู่ด้านขวาเหมือนเบนซ์นะครับ เกียร์อยู่คอพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยปรับมือนะครับขึ้นลงเข้าออกได้นะ นี่นะครับ พวงมาลัย มีจอให้เล็กๆนะครับสำหรับคนขับ นะ แบตเตอรี่บอกว่าวิ่งใน392 กิโลเมตรนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะมีมาตรฐานนะครับ พวกแอปพลิเคชันต่างๆ Apple CarPlay Android Auto มีครบอยู่แล้วพวกนี้ นะครับรถสมัยใหม่นะ พวงมาลัยก็นี่ ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ มีตัวเซ็นเซอร์จับ ความ ง่วงนะครับของผู้ขับด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบาะก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีฮะเดี๋ยวดูฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงโอ้ไม่มีโช้คครับ ต้องกระเด้ง2ทีมีเหล็กให้นะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้นะฮะ ก็จะมีที่เก็บของหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีฝาปิดนะ ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็โล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรมีเติมน้ำที่ปันฝนหน่อยนึงนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโล่งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Leapmotor โอ้ นี่ครับ นี่นะฮะแบตเตอรี่นะครับทำมาเฉพาะครับ CTC Cell to Chassis นะครับ Battery Integration Technology นะ นี่ครับเป็นแบตนะครับ ของ CATL ครับ 56.2 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ 442 กิโลตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ถ้าเป็น AC Charging นะครับ 11 กิโลวัตต์นะครับ DC Charging ได้ 140 กิโลวัตต์นะฮะ แล้วแบตก็จะ 67.1 กิโลวัตต์อาวนะครับ รุ่นท็อปนะก็จะวิ่งได้ 516 กิโลนะครับตามมาตรฐาน NEDC ครับ AC Charging ก็ 11 กิโลวัตต์นะครับกับ DC Charging 168 กิโลวัตต์ครับเอาครับมาดูตัวท็อปกันเลยนะครับนี่คือ Leapmotor B10 รุ่น Design นะตัวนี้ราคาเต็มนะ798นะครับ แล้วก็ สำหรับพันคนแรกอ่ะก็เหลือ788นะครับ ซึ่งก็ถือว่า แล้วแต่ชอบนะครับสำหรับสไตล์ Porsche คันนี้นะครับจุดแตกต่างก็คือภายในนะครับไปดูภายในกันเลย Soft Touch นะครับ อยู่บนนี้นะครับด้านบนก็ soft เหมือนกันนะครับมี power window นะครับ หนังนุ่มนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ นะครับนุ่มเนียน เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเป็น แปลกดีเหมือนกันถึงว่าเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยไอ้รูนี้ไว้ทำอะไรนะครับอ๋อก็คือไว้เสียบนี่เองนะครับ นะ นี่เอาไว้เสียบได้นะครับ เป็นซิลิโคนนะ ก็แปลกดีเพิ่งเคยเห็น นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นบัตรเป็น NFC card นะครับก็คือรถไฟฟ้าเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็จะมีไฟ ambient light นะครับ สวยงามนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันปรับ มือเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่า นั่งสบายนะครับ หลังคาสูงนะฮะ เหมาะสำหรับคนตัวสูงตัวใหญ่นั่งได้นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะต่างกันตรงเนี้ยมี armrest นะครับ มี armrest ให้นะ มีใส่แก้วน้ำ ต่างกันตรงเนี้ยนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังมันจะมีบอก ก็คือไม่มีบอกรุ่นอะไรนะครับ กดตรงนี้ปึ๊บ น่าจะต่างกัน light bar ด้วยใช่ไหม อ๋อนี่กับฝาท้ายไฟฟ้าต่าง นะครับ นี่ เนี่ย อันเนี้ยมันมี light bar นะคันโน้นนะไม่มี option น้อยไม่มี <laughs> option น้อยไม่มีนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเนี่ยอย่างที่บอก788นะครับ ก็ถือว่า ห่างกันอะรุ่นละ 50,000 เอาครับสรุปเรียบร้อยนะครับดูไป2รุ่นรุ่นล่างเขาไม่เอามารุ่นล่างก็คือ Life 698 เปิดมานะครับลดไป 10,000 สำหรับคนที่จองก็เหลือ 688 รุ่น Style 758 ก็เหลือ 748 นะครับรุ่น Style ที่คันขาวคันโน้นนะครับส่วนรุ่น Design ข้างหลังนี้นะครับราคา 798 นะครับลดเหลือ 788 ใครสนใจก็ไปจองกันได้เลยนะครับช่วงนี้ลด 10,000 อ่ะนะเนี่ยเหลือ 788 ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมป๋าแมนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ